หนึ่งน้ำยาล้างมือเขาเรียกว่าน้ำยาคลีนแคร์เห็นไหมคะคลีนแคร์ สอง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ มันจะมีกุญแจลูกจะต้องมีกุญแจ ห้ามให้กุญแจหาย ถ้ากุญแจหายมันจะเปิดล็อกไม่ได้ พี่นิวก็ไม่รู้ว่ากุญแจมันอยู่ไหนอะ ให้เราเสียบไว้เลยนะลูกนะ เสียบไว้เลย พอเวลามันหมดเราก็เอากุญแจตัวนี้เปิด แล้วก็เติมน้ำยาไปโดยที่ไม่ต้องผสมน้ำโอเคนะลูกนะ ทีนี้ต่อมาค่ะ
คลีนแคร์
น้ำยาคลีนแคร์น้ำยาล้างมือนะ แล้วเวลา audit ก็ถาม การล้างมือต้องกดน้ำยาคลีนแคร์นะ แต่ประเด็นคือพนักงานจะกดน้ำยาคลิกสิบล้างมือ ตกตั้งแต่กดแล้วค่ะ เพราะว่าอะไร ตัวนี้มันเป็นน้ำยาที่ใช้ล้างมือได้ก็จริง ใช้ล้างพวกถาดใช้ล้างอะไรก็ตาย แต่ว่าเวลาล้างมือต้องล้างด้วย
คลีนแคร์
คลีนแคร์กดสามอันสามอันเสร็จปุ๊บล้างตามเจ็ดขั้นตอนล้างมือเสร็จเช็ดกระดาษเช็ดชู่มีขยะฝานะคะ เปิดถังเสร็จกดแอลกอฮอล์นี่คือสิ้นสุดการใช้งานนะลูกนะ ทีนี้น้ำยาค่ะ ประเภทที่สามเขาเรียกว่าน้ำยาคลิกสิบเนี่ยคลิกสิบเห็นไหมคะ น้ำยาคลิกสิบนะ คลิกสิบ น้ำยาตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์ลูก เอาไว้จัดการนะคะ พื้นผิวเช็ดนะคะ ตามสีนะคะ ไม่ใช้ของผ้า น้ำยาตัวนี้ฟ็อกซี่นี้จะมีการผสมน้ำลงไปด้วย audit จะถามว่าน้อง เติมน้ำตรงไหน ในคอขวดค่ะ คอขวดไหนล่ะ ชี้สิ คอขวดนี้ค่ะ ตกนะจ๊ะ ดังนั้นเวลาตอบ เติมน้ำที่ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เติมน้ำ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรตรงนี้ค่ะ กดน้ำยานะคะ หนึ่งปั๊ม ทีนี้น้ำยาตัวนี้ค่ะ มันจะมี หัวปั๊มเนี่ยค่ะ หัวปั๊มตัวนี้นะ แต่ไม่ใช่เอามาผสมใช้ปนกันนะลูกนะ หัวปั๊มตัวนี้ ถ้าน้ำยาไหนมันหมด ให้เอาหัวปั๊มออก เปิดใส่ถังใหม่ ส่วนจะทิ้ง ทิ้งเฉพาะแกลลอนนะคะ
อย่าทิ้งฝาพี่เล็ก
เด็กบางคน
อย่าทิ้งปั๊มพี่เล็กนะ
ไปเลยค่ะ นี่แหละปั๊มหาย หายเพราะอะไรหายเพราะทิ้ง ทิ้งไม่รู้อีหนูอีนี่อ่ะไม่ได้นะ หัวปั๊มแพงอ่าน้ำยาไม่รู้อยู่ไหนอ่ะน้ำยาหัวปั๊มอ่ะ
ไม่เห็นนะ
โอ้ไม่เห็นแสดงว่าหาย อ่ามีไหมล่ะ หัวปั๊มหายไหม
หนูหาไม่เจอ
ถ้ามันหายเด็กจะสถาปนิกทันทีเลยกะเอาไม่ได้นะลูกแล้ว มันต้องกดปุ๊บหนึ่งปั๊มพอหนึ่งปั๊มเสร็จเขย่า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 นะคะ นี่ใช้คู่กัน ส่วนต่อมาเจอไหมลูก หายอีกก่อนอ่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้นะคะ เราจะใช้ฉีด เช่นเราล้างสินค้าล้างถาดนะล้างถาดแล้วเสร็จเราจะฉีดฆ่าเชื้อโดยที่ไม่ต้องล้างออกลูกเด้อ เราก็จะฉีด อ่ะนะคะ ฉีดแล้วก็คว่ำพอคว่ำให้สะเด็ดน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยเอาไปวาง เป็นการมั่นใจว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อนุญาตนะคะ
จ้ะ
ขาหมูป้าแพง
จ้ะได้ค่ะได้ค่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เวลาผสมคือเติมน้ำเจ็ดร้อยสิบมิลลิลิตรตรงนี้ค่ะ ไม่ต้อง แล้วจากนั้นให้กดน้ำยา ฆ่าเชื้อสามขวด อ่าสามปั๊มพี่ขอโทษ กดสามปั๊ม ดูรู้นะว่าใครกดเกิน สีมันจะเข้มมากเลยนะถ้าใครกดเกิน อันนั้นกดแค่สามปั๊มเท่านั้นนะคะทุกคน อ่าโอเค อ่าทีนี้ต่อมา น้ำยาฟิวเจอร์ ดี ซี ตัวนี้แหละ ถ้าเวลามีน้องหมามันมาขี้ใส่หลังบ้านหน้าบ้านนะ เอาอันนี้แหละกดผสมน้ำแล้วก็ไปราด น้ำยาตัวนี้จะคู่กับเนี่ยถังปั่นลูกเห็นไหม อ้าวถังปั่นตัวนี้นะ ถังปั่นเด้อพี่น้อง ระวังน้ำกระเด็น สัดส่วนในการใช้งานหนูเห็นไหมหนูเห็นขีดไหม ขีดหนึ่งขีดสองขีดสามเห็นไหมคะ ขีดตรงนี้คือขีดของปริมาณน้ำในการใช้น้ำยา ถ้าเราเติมน้ำขีดแรก ปริมาณน้ำหกลิตร จะใช้น้ำยาฟิวเจอร์ ดี ซี กด หนึ่งปั๊ม ถ้าใช้สองข้อคือสิบสองลิตร จะใช้กดสองปั๊ม ถ้าหนูกดเยอะมันจะมีแรงหนืด น้ำยามันจะเข้มข้นมาก มันจะทำให้มันเป็นฟอง และเวลาถูนะพื้นอย่างนี้นะ มันจะเป็นฝ้า มันจะขาวๆ มันจะไม่เงา โอเค
ครับ
อ่ะดังนั้นอันนี้ไม่ใช่ลายของมันนะ เป็นอะไรคะ ลายวัดระดับน้ำนะคะลูก หนึ่งข้อกี่ลิตรคะหนึ่งข้อ
หนึ่ง
กดกี่ปั๊ม
หนึ่งปั๊ม
อ่าถ้าเติมสองข้อกดเท่าไหร่คะ
สองปั๊ม
โอเคจ้าอย่าเกินนะจ๊ะ ตัวนี้เด้อ นี่คือวิธีการใช้งานนะคะ แต่ละข้อเด้ออ่าทีนี้ต่อมาค่ะ บอดักไขมันกะกลางคืนนะจ๊ะที่รักจ๋า นี่บอดักไขมันเห็นบ่ ในล่างบนนี้เมื่อวานเนี่ยบอไล่ล่างตัว
ไม่ค่ะ
เนี่ยดูรู้เลย บอดักไขมันทุกคนต้องล้างนะคะ จะเป็นกะกลางคืนในการล้างโกหกไม่ได้ค่ะ
โกหกไม่ได้นะคะ ดูออกค่ะ
ดูออกค่ะโกหกก็ได้ ทีนี้ฝากหน่อยนะคะว่าพี่เล็กเขาเป็นคนละเอียด พี่เล็กเขาจะตรวจกะกลางคืน กะเช้าก็ต้องตรวจด้วยนะ แล้วห้องน้ำต้องล้างทุกกะ ส่วนบ่อดักไขมันจะเป็นกะกลางคืนนะจ๊ะทำไมต้องล้างกะกลางคืน เราต้องเอาน้ำเนี่ย ตัวนี้ไปทิ้งในท่อระบายน้ำ เราจะไปทิ้งตอนกลางวันมันมันอุจาดตา งั้นเราต้องไปทิ้งตอนกลางคืนนะลูกนะ ทีนี้ในการตักบ่อดักไขมันคืออะไรนี่มันจะมีตรงนี้ค่ะ ดึงมันออกมา ดึงตะแกรงพักออกมา จากนั้นเนี่ยหา พี่อยากให้ลูกเล็กอ่ะ
ค่ะ
หาทัพพีกลมด้ามยาว คล้ายๆเหมือน เหมือนถ้วยตักแกงอ่ะ
กระบวยเหรอคะ
กระบวยตักแกงอ่ะลูกใช่
ได้ค่ะ
แล้วก็ใช้ถุงมือสีส้มยาวแขนนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ถุงมือสีฟ้านี้นะในการตักบ่อดักไขมันน้ำมันจะซึมเข้าไป แล้วจากนั้นก็มาตักพอตักเสร็จจะต้องใช้เป็นถุงมือแบบนี้ เนี่ย สีส้มตัวนี้นะ แล้วก็จะใช้ กาละมังหรือคุสีดำแต่ไม่ใช่เป็นคุสองสองอันนะหยิบคุสองอันให้พี่นิวหน่อยที่มีขีดกั้น อ่าขีดกั้นขีดให้พี่เอาไปแล้ว อ่าตัวนี้นะ อันนี้เอาไว้ใช้ล้างทำความสะอาดข้างในร้านนะลูกเด้อไม่ใช่ไปไว้ตักบ่อดักไขมันนะจ๊ะ ห้ามนะ เอาไว้เช็ดกระจกเอาไว้ล้าง ตู้แช่เอาไว้นะคะเช็ดซับบริเวณพื้นที่อาหารสด เนาะอเนกประสงค์แต่ไม่ให้ใช้ตักบ่อดักไขมัน น้ำซักก็คือน้ำยาคลิกสิบที่ผสมแล้วประมาณ สองถึงสาม ขวดเทลงไปส่วนน้ำดีก็คือเทไปประมาณครึ่งถัง เราเอามาไว้ทำการรีดกระจกเช็ดซับโดยใช้ตามผ้าสี ถ้าเราจะเช็ดชั้นวางของแห้ง พื้นที่ทั่วไปใช้สีส้มอ่ะพื้นที่ทั่วไปใช้สีส้มนะ ถ้าจะเช็ดตู้ ของดิบใช้พื้นที่สีฟ้า ถ้าจะเป็นของสุก เบเกอรี่ ไมโครเวฟ ตู้ไส้กรอกตู้อาหารพร้อมทานใช้สีเหลืองอ่อน ออดีถามจ้า อ่ะน้อง แพรไหม เช็ดตู้เบเกอรี่หนูใช้ผ้าสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
เออตอบอย่างนี้หนูได้คะแนน พอหนูตอบสีฟ้าเป็นไง
ศูนย์
จูดคะแนนเออเขาจะสุ่มถามอย่างนี้นะแล้วก็ถามว่าอ่ะน้องนุ่น ตู้เห็ดหนูใช้ผ้าสีอะไรคะ
ฟ้าตู้อะไรนะ
ตู้เห็ด
ตู้เห็ดตู้ผัก
ตู้ผักใช้ผ้าสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าถูกต้องอ่าห้ามตอบว่าสีส้มนะเออเนี่ยคือทุกคนต้องเข้าใจนะลูกนะทุกคนถ้าเข้าใจถูกต้องเราจะได้คะแนนเลยนะลูกนะส่วนตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ซักน้ำซักน้ำดีเอาไว้ในพื้นที่
ฟ้า
ขายเช็ดกระจกส่วนอันนี้ถังมันต่างหากเลย พอตักออกเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้แปรงด้ามขาวอะไรแปรงด้ามขาวอยู่ไหน
หนูยังไม่เห็นแปรงหัวเลยอ่ะเลย ที่กำลังหาอยู่
มันจะมีแปรงด้ามขาวนะลูกนะส่วนไอ้แปรงด้ามแดงตัวนี้เอาไว้ใช้กับหมูไก่ตู้หมูไก่ เอาไว้เช็ดขอบจึ๊ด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 จะใช้กับตู้ตักอาหารสดเขาเลยเป็นสีแดงนะลูกเกี่ยวกับเลือดนะทุกคนนะแล้วก็ต่อมาก็ลูกค่ะ
ได้แล้ว
บอดักไขมัน พอเราตักเสร็จแล้ว
ค่ะใช่
ตกลงที่ถังนี้ใช่ไหม อ้าว ตัวนี้นะคะพอตักเสร็จปั๊บเราก็จะใช้น้ำยาคลิกสิบนะลูกนะคลิกสิบเนี่ยมาใส่ในแปรงจากนั้นก็ขัดขอบพอขัดขอบเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้งแล้วก็ตักออกพอตักออกเสร็จปุ๊บจะฉีดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ อีกหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นเนี่ยก็ปิดฝาก็เป็นอันเสร็จสิ้น แต่ถ้าหนูปล่อยให้ทิ้งไว้อันนี้น่าจะประมาณสองวัน มันจะเหม็นมันจะเหม็นมันจะกลายเป็นแอมโมเนีย มันจะทำให้คนตักรู้สึกแย่ มาก ถ้าไม่อยากให้บ่อดักไขมันสกปรก หนึ่งทุกครั้งที่กินอาหาร เช่นหนูพักกลางวันที่ร้าน เศษอาหารต่างๆ ให้หนูกวาดลงขยะให้หมด ให้มันเหลือแค่คราบแบบว่าเป็นน้ำน้ำอ่ะ เพื่อไม่ให้ตรงเนี้ยมันมีนะคะคราบเศษมันทิ้งที่บ่อดักไขมัน โอเค
อ่า
อ่าเนาะมันจะสะอาด อันนี้คือเราต้องตัก และถังตักหนูใหญ่มากนะคะ ขนาดนี้ค่ะ New Store ถังบ่อดักจะใหญ่กว่าล้างปกติ โอเค อ่านะ อันนี้เราเราปรับเป็นหน้าที่ของกะอะไรคะ
กาดือ
กะดึกอ่าต้องรับผิดชอบลูกเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวตักไอ้ที่ไม่ได้สาธิตให้ตักนะ แต่ว่า
ตามเรียบ
เราอย่า
ถามเลย
พอ
อยู่กะกลางคืนต้องรับผิดชอบ
ถามเลย
อย่าเนียน
ไม่ถาม
ถ้าเป็นพี่นะ เป็นผู้การพี่จะมาเปิดทุกเช้าเลย
เนี่ยตักมาแล้วอืม
ใช่ค่ะ พี่เล็กก็เปิด ใช่ดังนั้นพี่เขาไม่ได้เปิด
ตักแล้ว
อันนี้เนียน
เอ่อ
ลอยไปสองวันนี่สองวันนะคะ
ผมผมมีคำถามจะถามครับ
อ่ะถ้าวันหนึ่งมันจะไม่ขนาดนั้นนี่สองวันเป็นปีแล้วค่ะ
มีคำถามจะถาม
คำถาม
ฮะ หนูอาสาจะทำ
ทำไมอ่าเขาถึงทำท่อโค้งอยู่ข้างล่าง
ครับ ทำไมเขาถึงทำท่อโค้งอยู่ข้างล่าง
ครับ
อันนี้พี่มองว่าน่าจะเป็นของการทำให้น้ำมันไหลเพื่อในการดัก เพราะว่ามันจะตรงไม่ได้ไง
ให้มันไหลช้าใช่ไหมครับ
อาจจะให้มันไหลช้าหรืออะไร พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นตัวโค้งแบบนี้
ไปถามสามด้วย
เออช่างทำ
นี่แหละงงจัง
อันนี้ตอบยากมากเลยว่าทำไมมันถึงโค้งแต่ทำแต่คำว่าโค้งอย่างเงี้ย
งงจัง
มันก็จะทำให้น้ำตรงนี้มันติด
หนาพี่เล็กคนจะอย่าหัวเลยว่า
ครับ
อ่า ถ้าตามหลักนะ จริงๆมันควรจะต่อแล้วมันตรงอย่างนี้เลย
ครับ
นะ อันนี้ก็ทำแบบให้มันโค้ง ก็ต้องถาม เอฟ เอ็ม เลยแหละว่ามันทำยังไง อันนี้ตอบไม่ได้นะ แต่ถ้าความรู้สึกพี่นะ มันจะทำให้อีนี่มันดัก ไอ้ตรงนี้มันจะไปไม่ได้เลย
ครับ
ใช่
เนาะ มันจะเป็นตันโอกาสตันได้
คิดคิดแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ในอนาคต
ไปอยู่ในของเขา
อ่ะ เป็นอันรู้กัน ค่อยถามเขาด้วย
งง
เดี๋ยวเข้าไปถามมันก็ต้องตัดเลย เออ